พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่าน นะครับมาดู ไม้ตะโกนะฮะที่ผมขุดมารวมทั้งหมด5ต้น นะครับผมก็ได้ทำการนำลงกระถางปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ต้นที่1ครับเป็นลักษณะ ไม้จบป่าเลยก็ว่าได้นะเป็นทรงต้นนะครับพี่น้องทุกท่าน จะให้ดูกันใกล้ๆนะครับพิจารณาทรงกัน ได้มายังไม่ได้ คัดกิ่งยังไม่ได้เข้าลวดอะไรนะฮะก็คือ เป็นทรงดิบ ธรรมชาติ นะครับ ความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ50เซนติเมตรนะครับ ยอดสุดอยู่แค่ตรงบริเวณจุดนี้ นะครับให้ดู ใบกันใกล้ๆนิดนึง นะครับ เป็นลักษณะตะโกแคระนิดหนึ่งนะครับให้เทียบกับ เล็บ มือ กับนิ้วโป้งเนี่ยประมาณนี้ ลักษณะสีผิวก็ มีความเก่าแก่ นะครับ จากธรรมชาติดำมาก่อนเลย นะครับ โคนก็อยู่ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง นะครับประมาณ1 นิ้วครึ่ง1กำมือพอดี ประมาณนี้นี่คือต้นที่1นะครับเดี๋ยวเลี้ยงต่อไป มาดูต้นที่2นะครับอยู่ใกล้เคียงกัน ต้นที่2ก็จะเป็น ทรงต้นเหมือนกัน ผมเลือกหน้าไม้ไว้ทางด้านนี้ นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำการ คัดเลือกกิ่งอะไร ให้ดูกัน คร่าวๆเป็นไม้ แคระ นะครับขุดมาจากป่า ใบก็เล็กนะฮะใช้ได้ เทียบกับนิ้วโป้งมือเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ทรงต้น ต้นที่2 ความเก่าก็มีเป็นปกติ มาดูต้นที่3ครับ นี่อันนี้ได้ โดย ติดกัน ที่บอกว่าไหนๆแล้วก็ไหนๆซะ ขุดต่อเลย ผม ตั้งใจเลยครับต้นนี้เอามาทำทรงตกกระถาง ผมใส่กระถางตั้งไว้อย่างนี้เลยนะฮะ คือจะคุมเขาไว้แบบนี้แหละ เขาจบแล้วเดี๋ยวเข้าลวด คัดกิ่งอะไรกันต่อไปใบก็เล็กๆจิ๋วๆคล้ายๆกันนะครับ ความเก่าของ ลำต้น ก็มี นะครับ อันนี้ ทรงตกกระถาง มาดูอีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นที่4นี่ ต้นนี้ผม วางหน้าไม้ไว้ แบบนี้นะฮะ คือ เป็นกลุ่มกอมี3ลำ ในรากเดียว ผมก็จะวางเขาไว้แบบนี้ วางหน้าไม้หน้านี้ ความสูงก็ประมาณ40เซน ถึงยอด ต้นนี้ใบเล็กมากๆเลยนะฮะ ใบเล็กจิ๊ดเดียว นี่ครับ ใบเล็กที่สุดก็ใบไหนล่ะ ใบนี้ ประมาณนี้ครับ เทียบกับนิ้วโป้งมือ นะครับ ความเก่ามีเลยสำหรับสีผิว อันนี้กลุ่มกอ นะครับ อีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นที่5อันนี้ เป็นโคนคู่นะครับ เป็นลักษณะโคนคู่ขึ้นมา ดูลักษณะกิ่งเขานะครับ ก็ยังไม่ได้คัดกิ่งอะไร เลี้ยงก่อน ดู ชีพจรว่าอัตรารอดจะเป็นอย่างไร แต่นี่ก็มาหลายวันแล้วครับ1 สัปดาห์ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าใบจะเหี่ยวเฉาหรืออะไร ใบเนี่ยนะครับผมไม่ได้ ลิดออกเลยนะฮะ เป็นใบธรรมชาติมาอย่างไรอย่างนั้นเลย เดี๋ยวถ้าเข้าลวดคัดกิ่งแล้วก็ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ผมนำเสนอ ในมุมของ มาทรงดิบนะครับจากป่า นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันก่อน นะครับมีทั้งหมดอยู่5ต้น ถ้ามีโอกาสก็ กลับไปอีกครั้งก็อาจจะไปเสาะแสวงหาอีก <laughs> จะมีที่วางต้นไม้ไหมเนี่ย นะฮะ นะครับ วันนี้ก็ ว่าโดยเรื่องของ ตะโกนะครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแบ่งปันแชร์ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อย่าลืมติดตาม สามารถพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้ ยินดีแลกเปลี่ยน ข้อมูลความรู้ กับพี่น้องทุกท่านเสมอ ท้ายนี้ต้องเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม